โอ้ no no ฝ่าไฟแดงกันมันเลยฮะ โอเค ถึงสถานีรถบัสแล้วนะฮะ <laughs> มอเตอร์ไซค์ฝ่าไฟแดงครับเกือบโดนชนเลยเมื่อกี้ฮะ กำลังกำลังเช็คอินนะฮะ ของฟูต้าดีอย่างนะมันมีอ่าเขามี น้ำกับผ้าเช็ดหน้าให้ด้วยนะ อีกเจ้าหนึ่งไม่มีให้ แนะนำให้ขึ้นของฟูต้านะฮะ โอเค yeah thank you บ๊ายบายจ้ะ กำเมือง เนี่ย บัตรเลขที่ห้าสิบเอ็ด บี อยู่ตรงไหนนะ ขึ้นรถบัสนะ โอเค sir thank you เจ้าหน้าที่ก็จะสแกนตั๋วด้วยนะฮะ คือของฟูต้าเนี่ย มันดูแบบ เป็นระบบระเบียบดีกว่าเจ้าอื่นๆนะการแต่งกายของเจ้าหน้าที่พนักงานอะไรอย่างเงี้ย ก็เรียบร้อยดีนะฮะอย่างเงี้ย ครับเหมือนกันนะ หยิบถุงใส่รองเท้า โอ้ถ้ารถ วี ไอ พี นี่ถุงอย่างสวยนะฮะธรรมดานี่จะเป็น ถุงกอบแกบฮะ แต่ก็ต้องคืนเขาอยู่ดีอะ
You welcome.
ก็ เนี่ยแกะ ดู ดูป้ายยากหน่อยนะ อ่า คือบอกว่าแคบ แคบเหมือน เหมือนรถธรรมดารถนอนธรรมดานะฮะแต่ว่า วี ไอ พี เนี่ย มันเพิ่มเติมคือความเป็นส่วนตัวนะเนี่ย สามารถปิดม่านได้ด้วยเห็นไหมฮะ แล้วก็ มีจอ แอล ซี ดี อะไม่รู้เปิดได้ป่ะ นี่นี่ ไม่รู้ดูอะไรได้บ้างนะฮะ มีไฟ แล้วก็มีชาร์จแบตฮะนี่ มันดีตรงนี้ฮะ ของ อ่ารถนอนธรรมดานี่ไม่มีพวกนี้เลยนะฮะ มีแค่ ที่นั่ง นะฮะ ก็ดีฮะ เหมือนซื้อความเป็นส่วนตัวนะฮะที่ผมเช็คเนี่ยมันแพงกว่ารถธรรมดาแค่ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์ประมาณนั้นก็ ประมาณห้าสิบบาทเลยนะฮะ เนี่ย ยืดทางได้พอดีเลยนะฮะเนี่ย สบาย สรุปว่านั่งผิดที่นะฮะ <laughs> ต้องเปลี่ยนมานั่งฝั่งนี้ โอเคฮะ ถึงสถานีรถบัสของญาจางแล้วนะฮะ มันอยู่ห่างจากไอตัวเมืองค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ของฟูต้าเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมี shuttle bus ฟรีนะฮะ เดี๋ยวไปดูก่อน น่าจะเป็นรถตู้พวกนี้นะฮะ โอเค sir to the city
Where?
อ๋อ near the night market.
Night market.
Yeah yeah night market. Go with
Oh no.
when? อ๋อ yeah okay thank you. นี่นะฮะ เพื่อนๆถ้ามา เดินทางมาที่เวียดนามและนั่งรถบัสของฟูท่านะฮะ ก็จะมี shuttle bus เนี่ยมีรถรับส่งแบบนี้นะฮะ ไปที่เมืองนะอย่าไปนั่งแท็กซี่นะฮะ แนะนำเลยฮะแล้วก็บอกเขาว่าจะลงตรงไหนนะครับ อืม
Can you speak to me? Panorama.
To night market night market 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 night market you know night market อ่ะ thank you. เนี่ยมันอยู่ห่างจาก สถานีรถบัสนะตั้งแปดกิโลนะ ถ้าเราไม่รู้ว่ารถไปส่งถึงไหนแล้วก็เปิด Google Map นะฮะ โอเค ถึงแล้วนะเพื่อนๆผมให้มาส่งที่ใกล้ๆ night market นะฮะ เนี่ยชายหาดอยู่ด้านหลังนู่นแหละฮะ เห็นไหม นะครับเนี่ยคนขับรถบอกว่า night market เนี่ยเลี้ยวขวามาทางนี้นะ นี่หน่อยแต่ว่า night market เนี่ยเขาจะเปิดทุ่มหนึ่งนะฮะที่นี่ เดี๋ยวเราเดินไปแถวชายหาดดูดีกว่าครับ ชายหาดอยู่ด้านโน้นนะครับ ตอนนี้เพิ่งจะสามโมงครึ่งนะฮะอากาศยังร้อนๆอยู่เลย จริง รถไฟผมกว่าจะมาเนี่ยไอ้กว่าจะออกจากที่นี่ ห้าทุ่มครึ่งนะฮะ ตอนนี้ผมมีเวลา ตั้งเกือบแปดชั่วโมงฮะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเปิดโฮสเทลถูกๆไว้เก็บกระเป๋าแล้วก็เอนหลังสักชั่วโมงสองชั่วโมง ก็ยังจะได้อยู่เลย ผมเช็คราคาดูเมื่อกี้ฮะ มันมีตั้งแต่ ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบร้อยหกสิบก็มีนะถ้าผมเจอไอ้ร้อยหกสิบเนี่ยอยู่ใกล้ๆชายหาดแล้วก็ใกล้ๆ night market ผมว่า ยอมจ่ายแค่ร้อยหกสิบนะแต่ว่าได้นอนพักชั่วโมงสองชั่วโมงได้ วางกระเป๋าหนักๆเนี่ย ก็คุ้มอยู่นะ แต่สักสี่ทุ่ม สี่ทุ่มครึ่งค่อยไปที่สถานีรถไฟก็ยังทัน เห็นนะฮะ นี่ญาจางเป็นเมืองใหญ่มากนะฮะเห็นไหมฮะตึกสูงๆคอนโด โรงแรมสูงๆเต็มไปหมดเลยฮะ ใกล้ถึงแล้วนะฮะ เนี่ย ถึงแล้วนะฮะเดอะอัลลี่นะฮะ คืนละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นดองครับประมาณร้อยหกสิบบาท อ๋อ thank you
Follow me, I show you your bed.
โอเค thank you น่ารักฮะเจ้าของร้าน เจ้าของโฮสเทลนะ <laughs> โอเค ยังใหม่อยู่เลยนะ Someone inside? No. โอเค อีกคนอยู่ ครับเพื่อนๆตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราออกไปเดินเล่นที่ชายหาดของยาจางแล้วกันนะ นี่ร้านพวกมินิมาร์ทอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็น ร้านขายของชำนะฮะมันตรงข้ามเนี่ยด้านหลังก็มีร้านหนึ่งนะฮะผมยังไม่เจอพวกเซเว่นเลยนะฮะ เนี่ย ถึงแล้วนะฮะเพื่อนๆ อ๋อที่ชายหาดนี่คนเยอะเลยนะฮะ ลมเย็นสบายมากครับ ดูสิฮะ เป็นสวนสาธารณะตั้งอยู่บนหาดแล้วก็ยาวมากฮะ เห็นไหมมี คนมาออกกำลังกายเยอะเลยครับ นักท่องเที่ยวทั้งต่างชาติแล้วก็ชาวเวียดนามเองเยอะเลยนะฮะ ไม่ได้มีแค่ต่างชาติอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเราเดินตามชายหาดไปเรื่อยดีกว่านะฮะ โอ้คลื่นแรงมากครับ ว้าว นี่ฮะเพื่อนๆสวนสนุกจะอยู่ตรงนู้นนะฮะ เหมือนจะอยู่บนเกาะนะฮะ ชื่ออะไรนะ วินโพนะฮะ อยู่ไกลๆโน่นนะ น่าซูมได้แค่นี้ฮะเห็นไหมครับ ตรงนู้นจะเป็นชิงช้าสวรรค์นะฮะ โดดเด่นมาเชียวนะครับ นี่นะฮะ ไปทุกคนหาขายอะไรฮะ ไม่น่าใช่ซีฟู้ดนะมันไม่มีเตา อ่าตรงนี้เป็นลาน สาธารณะใหญ่มากนะฮะกว้างเลยล่ะเห็นไหม นี่ครับ คือ ที่เด่นมากๆอย่างหนึ่งนะฮะ สะอาดมากครับเมืองยาจางไม่มีขยะบนพื้นเลยนะฮะเห็นไหม ทุกคนมีวินัยนะฮะ เก็บขยะทิ้งถังขยะหมดเลยนะไม่เหมือนที่โฮจิมินห์ ขยะเต็มเลยฮะที่มุยเน่ด้วย แต่ตรงนี้เห็นไหมฮะ มีรถ เก็บขยะรถความทำความสะอาดนะของ น่าจะเป็นของเทศบาลนะฮะ เห็นไหมฮะ สะอาดจริงๆน่าอยู่เลยแหละ แล้วก็ตึกสวยๆเต็มไปหมดเลยฮะ โอ้ อ๋อตรงนู้นเป็นอะไรอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ สาวๆใส่ชุดอ่าวยาย สีเหลืองสีแดงสีเขียวเต็มเลยฮะ สีชมพูด้วยนะอยู่ข้างหลังเนาะ อ๋อสวยๆเอาถ่ายเสร็จแล้ว <laughs> ตรงนี้มีบาร์ด้วยนะฮะมีหลายร้านเลย หรือเจ้าของเดียวกันก็ไม่รู้นะ นี่ผมเดินมาค่อนข้างไกลฮะยังไม่เจอเลยเนี่ยแบบเนี้ย ส่วนใหญ่ก็เจอแบบ ขายขนมเบื้องยวนนี่นะฮะ อ๋อ นี่ครับจะมีขายปลาหมึกอย่างนี้นะแล้วก็ข้าวโพดปิ้งแล้วก็เบื้องยวนนะฮะ อ่า เพื่อนๆให้ดูความเก๋ของยาจางอีกอย่างหนึ่งนะฮะนี่ ห้องน้ำนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็สร้างลงไปใต้ดินอย่างนี้นะครับอ่า เนี่ย เห็นไหมมันก็ ไม่ได้กินพื้นที่มุมสูงนะฮะ ไม่ได้บดบังทัศนียภาพสักเท่าไหร่นะเออน่ารักดีนะฮะเก๋เลยล่ะ หาไม่เจอฮะซีฟู้ดที่เขาหาบขาย บน อ่าบนหาดนะฮะเดี๋ยวลองถามน้องๆดีกว่า Hi, excuse me.
Yeah.
Uh, how Where can I have this seafood like this?
Lấy
Không ăn ở đâu?
Do you know?
ở đâu?
Bình thường nó bán ngoài biển mà giờ hết bán rồi.
Like this?
Ý là ở ngoài Phạm Văn Đồng đồ đó có bán đúng không?
On the beach.
Yeah.
On the beach.
Yeah, where?
Uh, here but in the afternoon, but not evening.
Oh, not evening, only on the afternoon.
Afternoon có hả?
Yeah. Or maybe in the restaurants.
Okay. Oh, yeah, yeah, yeah. But it uh, feel good on the beach.
Yeah.
Yeah.
Ah, oh, don't have only only afternoon.
Yeah.
Yeah.
Okay, thank you. Cảm ơn.
Yeah.
Cảm ơn, cảm ơn.
You're welcome. <laughs>
Yeah, bye bye.
Bye bye.
อ้าว ตกลงไม่มี มีเฉพาะตอนบ่ายๆนะเขาบอกตอนค่ำไม่มีแล้ว ฮะ ไปเดินเที่ยวใน night market กัน ส่วนใหญ่จะเป็นของใช้นะฮะ นี่เสื้อผ้า หมวก ของที่ระลึก ฮัลโหล โอเค thank you นี่ก็เป็น ขนมฮะแล้วก็ผลไม้แปรรูปต่างๆนะ คล้ายๆที่ dalat นะฮะ อ่าร้านอาหารก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่อยู่ข้างในนี่ เห็นไหมครับ คนก็เดินไม่ค่อยเยอะนะฮะ เพราะว่ามันมีแต่ของ ของใช้นะ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอะไรพวกนี้ ขนมบ้างนิดหน่อย โอเค บรรยากาศตอนนี้นะเพื่อน